มันกว้าง
มันเห็นได้ไม่เต็มถ้าทำอย่างนี้ได้เห็นไหม เออเราตัดแล้วทำอย่างนี้ไหม เออ
ได้
เนี่ยเห็นไหมคือกล้องครูอ่ะมันใหญ่กว่าไงเห็นไหมเราก็มีความพยายามนะแต่มันแบบมันไม่ได้อ่ะ ได้มาดิมาผลักดิเร็วๆ ครู ผลักใกล้ๆหน่อยดิไม่อย่าผลักหัวกูนะ โอ๊ยไม่ได้อ่ะนี่ใกล้ๆหน่อยนี่ได้แล้ว
อ่าอ่า
เอาไว้ดีๆความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นเธอ เห็นไหม
เอาสีเอาสีเหลืองข้างหลังอะขึ้นข้างบนวะ
เมาส์อยู่นี่ อ่ะเดี๋ยวลอง มันใกล้หน้าจังเลยวะ อ่ะเดี๋ยวลอง record นะ ไปปิดไฟให้กูหน่อยดิ ไฟข้างหน้า มันเนี่ย ข้างไฟข้างหลังนะครับ ลองปิดข้างหน้าออกให้หมดก่อนมันจะได้ไม่สั่น อีกฮะไม่ใช่ดิ ปิดผิด
ขอโทรศัพท์
เออเห็นป่ะพอมันมืดปุ๊บเป็นไงลูกมันจะไม่สั่นก็เหมือนผีเลยตอนนี้นะครับใกล้มากเดี๋ยวลอง record ก่อน record ก่อนนะ โอเคทดลองโอเคเป็นไงลูกโอ้ดูดีจังเลยอ่ะน้ำยิ่งใกล้น่ากลัวมากเลยครับ ว่ามันไม่โอเคนะเนี่ย อ่ะสมมุติพอก่อนเนอะแค่นี้อ่ะคุณต๊อกพอแล้วได้อายคนชิบเป่งเลย เอาไปเก็บ ตั้งไว้ข้างๆนั่นแหละสมมุตินะครูเอาฉากสีมาเนอะ วิธีการนะครับครูก็ move มันก่อน แต่ของเราเนี่ยวิดีโอเราเนี่ยจะมีแค่จะมีแค่อะไรครับ จะมีแค่อะไรลูก จะมีแค่วิดีโอเดียวไม่เหมือนครูใช่ไหมแต่วิธีการนะครับเวลาที่เราจะ remove อ่ะเดี๋ยวครูขยายมานิดนึง นะโอ้น่ากลัวจังเลยนะครับผม โอเควิธีการนะครับเข้าที่ Virtual Effect เราได้วิดีโอมาแล้วใช่ไหมเราวิดีโอใส่ไปในระในระบบใน ในไทม์ไลน์ได้ยัง
เอาใส่แล้วค่ะ
ดึงมาแล้วนะดึงมาแบบครูแล้วนะ วิธีการครับเข้าที่ remove a color แบบนี้ เห็นป่ะ เลือกเอามาวางเห็นไหม เอามาวางเสร็จใช่ไหมครับเข้าที่ color ตรงนี้ อ่ะเอาใหม่ remove a color เห็นไหมครับดึงมาวางตรงวิดีโอที่เป็นเขียวๆตรงนี้ตรงฉากหลังนี่เห็นป่ะเห็นไหมครับ เห็นไหม
ยังไม่เห็นอะไรเลย
เราต้องเอาวิดีโอมาใส่ก่อนดิแล้วลากเส้นไทม์ไลน์ให้วิดีโอมันอยู่ตรงที่เราจะใช้เอฟเฟกต์ก่อนเห็นป่ะ อ่ะ สมมุตินะ อ่ะครูลบก่อนวิธีการเธอไปที่ media แล้วดึงวิดีโอมาก่อนครับดึงวิดีโอมาใส่ก่อนแบบนี้
มันจะเหมือนกันอันที่สามเหรอ
เห็นไหม ได้หรือยัง
แล้ว
ใส่หรือยังครับ เสร็จแล้วคุณลากไทม์ไลน์เส้นเนี้ยมาอยู่ตรงวิดีโอนะครับให้มันปรากฏ ขยายใหญ่นิดนึง ขยายใหญ่นิดนึงครับ แบบนี้นะ เสร็จแล้วไปที่ Virtual Effect ครับ เห็นนี่ป่ะ เห็นไหม เสร็จแล้วเลื่อนหาคำว่า remove a color ดึงมันมาตรงที่สีเขียวนี้ เห็นไหมครับ มันจะ detect สีเขียว เสร็จแล้วคุณเอาปุ่มกดลงมา เห็นไหม เอาพู่กันมาจุ่ม
ขออีกรอบหนึ่งค่ะอาจารย์ ขออีกรอบหนึ่ง
ไม่ที่เขาเรามันหายไปเลย
อ่ะเอาใหม่
เออ
ของเราเป็นสีอะไร ของเธอเป็นสีอะไร
เป็นสีฟ้า
ใช่ก็สีเขียวนั่นแหละ
ถ้ามันทึบมันลากมาใส่หายไปเลย
ใช่ถ้าทึบมันจะหายไปเลย ของครูมันไม่ทึบมากไง ก็เลยต้องจุ่ม มันต้องจุ่มเพราะของครูมันทึบไม่มาก มัน detect ไม่ได้ แต่ถ้าจุ่มมันจะ detect ได้ ได้ไหมหายไปยัง หายไปหรือยังครับ ข้างหน้าหายไปยัง
อีกอีกรอบหนึ่งค่ะอาจารย์
อ่ะวิธีการคุณดึงสี remove a color มาใส่ในในนี้ก่อนมันจะ detect ให้ใช่ไหม ถ้าของคุณอ่ะบางบางคนมัน
รี
detect ให้เลย
remove color
เจอไหม remove a color
ลากมาทับเลยใช่ไหมคะ
ลากมาทับเลย
รีอ๋อเจอแล้วค่ะ
เออ ดึงมา
Visual Effect
แต่ของครูเนี่ยมันไม่ได้ มันไม่หาย ครูต้องใช้วิธีการเลยครับ เอาพู่กันมาจุ่มสีแบบนี้
เราจะได้สี
ดูสีอะดูสีหายไป เสร็จแล้วดูนะ
ผู้ชายลากทับเลย
คุณจะต้องลองปรับ tolerance ดู
เออ
tolerance คืออะไร ดูนะ tolerance คือเห็นไหม ยิ่งปรับมาก สีก็จะอะไร สีก็จะหาย แต่วันนี้เนี่ยต้องบอกว่าครูดันใส่เสื้ออะไรอีก
จะลาย
เสื้อเขียวอีกนะครับ
เสื้อก็จะหายไปด้วย
ปรับ softness เห็นป่ะ ยิ่งปรับ softness เป็นไง อะไรหายไป
ตัว
ตัวครูก็จะหายไป เพราะนั้นเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่คุณจะตัด green screen เสื้อที่คุณจะใส่มันต้อง contrast กับสีที่เป็นพื้นหลัง เช่นน้ำเงิน แดง เทา ดำ นะครับ อ่ะครูปรับ softness ได้แค่นี้แหละ เพราะว่าตัวครูก็จะหาย เรียบร้อยนะครับ
อืม
นักศึกษาเห็นไหม ครูยังมีสีเขียวอยู่ตรงนี้เพราะอะไร ฉากหลังครูมันบาง มันไม่เข้ม ดูนะเวลาที่เราสมมุตินะครับอ่ะเวลาที่เราเล่นวิดีโอ
เคทดลองเป็นโลกโอ้โหดูดี
เห็นไหม อารมณ์เหมือนตัวเราเป็นไง ถูกตัดด้วย green screen แล้วเป็นไง ลอยอยู่นะครับ เห็นไหม
นะใกล้น่ากลัวมากเลยฮะ ว่าไม่โอเค
จริงๆมันควรจะยืนนั่งแบบนี้ปกติเนอะแต่เพียงว่าจอเลนจอของครูมันกว้างมาก ส่วนฉากหลังของครูเป็นไง มันเล็ก มันเลยทำให้ครูเนี่ยต้องขยับมาอยู่ใกล้นะครับ อันนี้คือการลบตัวอะไรครับทำ green screen ออก ต่อไป เดี๋ยวเราจะมาลองตัดวิดีโอออกจากกัน ที่เราต้องใช้หลักๆคือตัดวิดีโอออกจากกัน สมมุติ สมมุตินะ ครูมีวิดีโออยู่ วิดีโอนี้ ครูต้องการแบ่งครึ่งวิดีโอแรก เป็นครึ่งหน้าและครึ่งหลัง วิธีการตัดนะครับ เลื่อนแท็บไทม์ไลน์มา ตรงส่วนที่ต้องการตัด เลื่อนมาแล้วนะ อะไรนะ ว่าไง ได้ เลื่อนแท็บวิดีโอมาที่ต้องการตัดเสร็จแล้ว คุณเอาเมาส์ไปคลิกวิดีโอแรกก่อนที่ต้องการตัด เสร็จแล้วเข้าไปที่ Split ตรงนี้ เห็นไหม Split ตรงนี้ เห็นป่ะวิดีโอจะถูกตัดออกมาแล้วครับ
ฟริก
เออเข้ามา
เสร็จแล้วคุณจะต้องตัดวิดีโอล่างใช่ไหม เอาเมาส์ไปคลิกที่วิดีโอล่าง
อ่า
ไปที่ Split วิดีโอ ล่างและบนจะถูกตัดในระนาบเวลาที่เป็นเวลาเดียวกัน ตัดวิดีโอได้แล้วนะ
อ๋อนี่ไงมันก็จะมา
คราวนี้วิดีโอออกเป็นกี่ส่วนแล้วเนี่ยหนึ่ง สอง สามกูมีสี่ส่วนแล้วนะ
อืม
ถูกไหมลูกมีสี่ส่วนแล้วนะ
อืม
อ่ะตัดวิดีโอออกได้หรือยังลูก
โอ้
ตัดออกได้ยัง
ได้แล้ว
ได้แล้วนะ ต่อไป เมื่อเราตัดแล้วนะครับ แล้วเราต้องการที่จะ delete ออกสามารถทำได้เลยนะ สมมุติตัดอีก อ่ะ ไหนลองตัดดูสิครับ ตัดวิดีโอส่วนแรกออกอีก สักครึ่งหนึ่ง split ออก split ออก คุณ delete ทิ้งได้เลย วิดีโอตรงกลางก็จะเป็นไง ว่างอยู่ได้ ตัดออกแบบนี้ใช่ไหม
แบ่งออก ได้ดีเหรอ
เอาเมาส์ไปคลิกกด delete ที่คีย์บอร์ดได้เลย วิดีโอจะถูกตัดออกและหายไป
ตัดแล้วไปตรงไหนนะพี่ผาตัดแล้วลบยังไง delete เลย
กดเลยเหรอ
อ๋อก็คลิกขวา delete เลยเหรอ
กด กดทั้งสองอันหรือทีละอัน
กดทีละอัน
ได้ไหม
เออนี่ไง
อันนี้จะสอนเฉพาะสิ่งที่ต้องใช้เอาไป กด record ครั้งหน้านะครับ
ถ้าย้อนกลับก็ย้อนกลับมา นิ้ว เลย
delete delete
อ่ะ ตัดได้ไหมลูก ได้ไหมครับ
ได้
ต่อไปครับ มันจะมีอีกวิธีการหนึ่งหนูเห็นไหมลูก หนูเห็นคลื่นตรงนี้ไหม นี่คือเสียง สมมุติ ฟังครูนะ ครูไม่อยากได้เสียงที่วิดีโอล่าง เพราะเวลาครูเปิดสมมุตินะ
เหมือนแค่
เห็นป่ะ สมมุติครูบอกว่าครูอัดแล้วแต่ครูไม่ได้อยากได้เสียงวิดีโอลาก ครูสามารถลบเสียงวิดีโอลากออกได้
อืมแต่ไม่อยากได้ยินเสียงตัวเอง
วิธีการ ดูนะ คลิกตรงวิดีโอที่ต้องการเอาเสียงออก เสร็จแล้วคลิกขวา เสร็จแล้วเลือก separate audio and video
อะไรนะ Secret Secret โอ้
เห็นไหม วิดีโอกับเสียงจะเป็นยังไง แยกกันเราก็ลบเสียงออก
คลิก
เป็นไงลูก วิดีโอนี้จากที่มีเสียงเพลง
ลบออกเลยเหรอหรือว่ายังไง ไม่ใช่
จะมีแค่เสียงอะไรครับ
กด
เสียงอะไร
อันนี้คือเพลง
เสียงเราพูด
ยิ้มก็พอ
ใช่ไหม
กด
สังเกตนะ เมื่อคุณตัดวิดีโอเสียงจะถูกแทน ถูกผลักขึ้นมา
คลิกขวา
ในแท็กบน
แล้วก็
แล้ววิดีโอที่อยู่แท็กบนจะถูกผลักขึ้นไปในแท็ก
Secret ค่ะ
ถัดไป คุณลองลองเรียนลองดูซิ
แล้วก็คลิกคลิกเล็ก
ได้ไหม
เลย
ไอ้ไอ้ไอ้ที่เป็นเสียงนั่นแหละนั่นแหละเลขสิบเจ็ดอ่ะ
อ่า เลขสิบเจ็ด
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็
แค่นี้แหละ
ส่ง อ่าลองดู
ได้ไหม ได้นะ โอเค สามโมงแล้วได้ กลับยังไงวันนี้
แล้วบริษัท
เอารถยนต์มาครับ
เอารถยนต์มาเหรอ
อะ
อันนี้ตัดไม่ได้ ต้องเป็น screen screen แบบนี้
ไง
แล้วทำไมต้องดิวกับเด็กผู้หญิงตลอดเวลาเลย
เร็วเกิน
ฮะครูได้
มีเสียงดนตรีด้วย มาจากไหนอ่ะ
ครูงานวิชาอะไร
โอ้
ครูงานคณิตแล้วทำไมจะต้องเป็นอย่างนี้งง
เสียงจากไอ้สีเขียว ไหนลองเปิดดูสิ
ทั้งชีวิต
เลยหมดเลย ไหนลองเปิดดูสิ
โอเค ได้ไหมลูก ได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้นะ เอาต่อไปครับ ดูนะ มีอีกรูปแบบหนึ่งครับผม คือรูปแบบนี้ ยาก
โอ้โห
รูปแบบนี้สมมุติเสียงนี้ เห็นเสียงนี้ไหมครับ ครู ไม่ได้อยากให้เสียงนี้ดังตลอดเวลา ครูอยากให้ดังและเบาและดังและเบา เราสามารถ ดีไซน์เสียงได้เองได้ด้วยนะครับ วิธีการสมมุติ อันนี้แล้วกัน ขยายหน่อยแล้วกันครับจะได้เห็นได้ชัดเจนขึ้น
ขยายได้ด้วย
ทำยังไงให้เห็นทั้งสองแผ่น มันเห็นอยู่อัน
ปุ่มนี้คือปุ่ม B ไม้สุดลงมา ปุ่มนี้คือปุ่ม
อันนี้คือเสียงนะ วิธีการถ้าคุณจะปรับระดับของเสียงในช่วง range ของวิดีโอนั้นๆ โดยที่คุณไม่ได้ separate ออกไปเลย คือเราอยากใช้วิธีแค่การตัดนะครับ วิธีการนะคลิกขวาเลือก edit audio คุณจะเห็นเสียงเห็นไหมครับ เลเวลนี้คือเลเวลของอะไรครับ ของระดับเสียง ถ้าคุณอยากให้เขาเบาเลย คุณสามารถดึงระดับเสียงให้ต่ำลงแบบนี้ได้เลยครับ เหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เสียงจะไม่มีเลย หรือกลับไปที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่คุณบอกว่า คุณบอกว่าอาจารย์ขาอยากให้วินาทีที่หนึ่ง ถึงวินาทีที่สาม เสียงเบาลง และไปกลับไปดังขึ้นที่วินาทีที่ สามจุดศูนย์หนึ่ง ดูนะวิธีการทำแบบนี้นะครับ เส้นสีเขียวขึ้นหรือยัง
ขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้วนะ กด เราไปที่จุดแรกที่เราต้องการให้เสียงเริ่มลด
อะไร
เลื่อนเลื่อนเลื่อนไทม์ไลน์ไปนะ คลิกขวาครับ
ไม่ใช่พี่ตกอะไร
คืออะไร
ไม่รู้ ไปที่ไหนแล้วเสียง
กด add audio point
ลองกดที่ตัวเองอ่ะ
จะมีจุดขึ้นมาถูกไหม นี่คือจุดเริ่มต้นนะ
ไม่มีพอย
ได้แล้วนะ ต่อไปเลื่อนไปอีกหน่อยนึง
ไม่มีพอย อ่ะโอเค
add audio point เหมือนเดิมครับ
อ่ะ
อันนี้คือจุดดึง เมื่อกี้คือจุด mark ที่เราจะเริ่มดึง อีกจุดหนึ่งคือเป็นจุดดึงลง ดูนะ เราจะดึงลงแบบนี้
อ๋อ
เห็นไหมครับ เห็นไหม เราจะดึงเสียงลง เราดึงเสียงลง และทำเหมือนเดิม เวลาที่เราจะดึงเสียงกลับขึ้นไป อ่ะ อีกรอบหนึ่ง สมมุติคุณ edit audio แบบนี้แล้วใช่ไหมครับ แบบนี้แล้วใช่ไหม คุณ mark จุดก่อน จุดที่คุณต้องการให้เสียงมันเริ่มเบาลง คลิกขวาตรงนั้น เลือก add audio point เห็นไหมได้แล้วนะ อันนี้คือจุดดึง จุดเริ่มต้นที่จะเสียงจะลด ขยับไปอีกหน่อยเพื่อสร้างจุดดึง add audio point เช่นเดียวกัน เสร็จแล้วคุณดึงเลยครับ
แย่ทำไมไม่เห็นไม่เจอ
เห็นไหมครับ เสียงเริ่มเบาแล้วนะ
แล้วก็ลากขึ้น
เบาแล้ว ต่อไป ผมจะให้เสียงกลับมาดังในวินาทีที่สี่ ตรงนี้
พอย
เหมือนเดิมครับ กดคลิกขวาเลือก add audio point
อืม
แล้วก็ add audio point อีกทีนึง เพื่อใช้สำหรับทำอะไรครับ ดึงเสียงขึ้นมา
โหขนาดก็ดู
แบบนี้ อ่ะลองฟังดูนะ
มีแต่คลิป speed Edit Audio
เห็นไหมครับเสียงจะค่อยลง
Audio
แล้วก็กลับมาดังขึ้น ได้ไหม
กดลง
ได้ไหมลูก
อันแรกกดอะไรวะเมื่อกี้
ได้ได้ไหม
พี่ฟ้าเมื่อกี้อันแรกกดอะไรนะ
อันแรกกดอะไรนะ
อันแรกกดจะเออ edit audio edit
นี่
Edit Audio
edit แล้วมันก็จะขึ้น สมมติว่าเราจะจะเล็ง
ได้ไหม
point ตรง
ได้ไหมลูก
เราคลิกไปเลยก็ได้ไม่ต้องลากอันนั้น
ได้นะ
เราอยากเล็ง point ตรงนี้ใช่ไหมคลิกขวา แล้วก็ edit
เห็นไหมเราเรียนเนี่ยเราก็ต้องใช้เป็นประโยชน์นะครับ
สมมติว่าไปตรงนู้นมันต้องลากนะอ่ามันก็จะเป็นเราก็ดึงลง
มีสูงต่ำ
อ่าดึงลงแล้วเราก็ไป point ใหม่ point จุดใหม่ครับ point จุดที่เราจะดึงขึ้นอ่ะ
อ่าอ่าเอาให้มันอยู่อันเดียวกัน
ไม่เราต้อง point อีกจุดหนึ่งสิเอออ่ะแล้วก็ point จุดหนึ่ง
แล้วก็ลง
อันนี้คือจุดเริ่มต้นดึง
อ่ะอันนี้ลง
อ่ะแล้วก็ดึงขึ้นอืม
อ๋อขออนุญาตไปฉี่เลยนะ
เหมือนกราฟเลย
แบบนี้ครูทำให้เริ่มค่อยๆเริ่มลดลดค่อยๆเริ่มดังขึ้นแล้วก็ดังขึ้นกลับมาเหมือนเดิม
อ่ะเดินลง อืม
ต่อไปครับเมนูต่อไปของสวายเป็นอะไรหรอมันต้องแอดสองจุดนะ
พอไปฉี่ก่อนไม่ไหวละ
ไหน
เดี๋ยวมาฝากชีวิตด้วยนะ
ไปด้วยสองชีวิตฝากด้วยนะ
นะ
ไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวอาจารย์กดไปสลับกัน
อันไหนลูก
ต้องเขาฝากที ยากได้ก่อน ถูกเสียงมากเลย
ต้อง edit ก่อนดิ
คนหนึ่ง
เสร็จแล้วกด add audio point อ่ะแล้วก็ add ใหม่อีกรอบนึงเป็นจุดดึง
ไปด้วยใช่ไหม
นี่ไงอ่ะไปเข้าห้องน้ำก่อนอ่ะรอเพื่อนก่อนทำไมอ่ะมันหนาวเหรอ
ไม่ได้ไม่กันค่ะ
ดูแล ดู ดู อืมค่ะ
กลุ่มนี้คือกลุ่ม Free Life โลวากลุ่มนี้คือกลุ่มเริ่มใหม่
อ้าวตะวันเป็นคนที่ไหนนะตะวัน
อะไรครับ
เราเป็นคนที่ไหน
เป็นคนเหนือครับ
จังหวัด
ลำปาง
อู้กับเมืองเองเหรอ
อู้ได้เจ้า
อ๋อเป็นคนลำปางเหรอ
ลำปางเพชรบูรณ์ครับ
อ๋อลำปางเพชรบูรณ์ เพื่อนก็เป็นคนเหนือเหมือนกัน คนแป้
คนแป้
คนเป็นหญิงเป็นแม่หญิงเมืองแป้ อู้ไว อู้ไวจ้ามนะ
อู้เวยครับอู้เวย
อู้ไวมาก ถ้าคนเชียงใหม่ก็บอกเลี้ยวกับเจ้า คนลำปางเลี้ยวอ่ะ
เรียก
เออ
ไปตรงครับ คนเมืองก็จะไปตรงครับ ไม่ใช่แม่จะไวไปตรง
อ๋อไปตรง
ไปตรง
อ๋อเป็นคนเหนือ อ่ะแล้วทำไมมาจุกที่นี่อ่ะหรือว่าสอบกทม
บรรจุที่นี่ครับ
อ๋อมาจุกที่นี่เลยเหรอ ไม่คิดจะกลับบ้าน
ยังครับ
ทำไมอ่ะ
อ่า ไม่มีเงิน
อ่ะ